ผมมาก่อตั้งหมู่บ้านดีๆ แต่เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นยับยับเลย เรื่องก็คือผมกำลังจะวางแผนก่อตั้งหมู่บ้านในเซิร์ฟ Thaicraft บนเซิร์ฟ SMP ของเขาอยู่เนี่ยแหละ ซึ่งธีมหมู่บ้านก็เป็นบ้านทรงไทยย้อนยุคแบบเท่ๆ แต่ว่าโลกความจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้สวยงามขนาดนั้น เพราะหมู่บ้านผมก็เป็นที่จับตาของบรรดาแก๊งๆในเซิร์ฟ แล้วยังมีคนมาปักป้ายประกาศสงครามกับผมแบบโดยตรง และคนในหมู่บ้านผมก็เริ่มโดนสังหารกันบ่อยมากๆ แถมพวกเรายังสู้อะไรยากมากๆครับ เพราะว่าของพวกเราเกือบทั้งหมู่บ้านเนี่ยเป็นของเริ่มต้นกันหมดเลย ตอนแรกก็มีน้องอยู่ 2 คนที่มีของพอจะปกป้องพวกเราได้อยู่ แต่ว่าสุดท้ายก็โดนคริสตัลลอบสังหารของตกไปทั้งตัวเรียบร้อยทำให้สถานการณ์หมู่บ้านเราตอนนี้มันย่ำแย่มากๆ ยังดีครับที่เราได้รับการช่วยเหลือจากแก๊งของพี่วาลักซึ่งเป็นสตรีมเมอร์อีกช่องหนึ่งซึ่งเขาก็มาคอยช่วยคุ้มกันพวกเราบ้างเป็นบางครั้ง แต่ว่าผมก็ยังคงต้องการกำลังเสริมจากทุกคนสุดๆ เพื่อมาช่วยผมก่อตั้งหมู่บ้านนี้ ก็ลองเข้ามาเล่นกันเลยครับที่เซิร์ฟ Thaicraft เล่นได้ทั้งบนมือถือแล้วก็คอม แนะนำให้มาเล่นที่เซิร์ฟ SMP กันนั่นแหละครับ เป็นแนว Survival เอาชีวิตรอดของแท้ที่โคตรมัน ในเซิร์ฟยังมีระบบหาตังค์สามารถฟาร์มตังค์ไปซื้อไอเทมซื้อของต่างๆ ได้ หรือว่าจะแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยก็ได้เช่นกัน แถมตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจอยู่อีกด้วย ลองตามมาเล่นกันเยอะๆครับ ตาม IP ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลย